สวัสดีค่ะ ชื่อสุดา หล่ำวิไลเกษรนะคะ เป็นกรรมการดำเนินการท่านหนึ่งใน กรรมการชุดที่ 46 นี้ จะมาพูดถึงความรู้สึกในใจว่าในฐานะเป็นสมาชิกคนหนึ่งเนี่ย กับภาวะการที่เกิดขึ้นมีการลดดอก จริงๆตัวเองก็อยากได้ แต่เพื่อความยั่งยืนขององค์กรในอนาคตเราจำเป็นต้องทำอย่างนั้น แต่ได้ทราบข่าวดีมาว่า ทางรัฐบาลเองก็พยายามจะรับฟังเราแล้วมีข่าวดีออกมาแล้วด้วยว่า ให้เราสามารถลงทุนได้ ภายใต้กรอบวงเงินคือทุนบวกทุนสำรองแล้วก็เงินฝาก ซึ่งถ้าดูจากตัวเลขณวันนี้แล้วเนี่ย การลงทุนของเราไม่เกินกรอบเพราะฉะนั้นดีใจได้เลยว่าเราสามารถลงทุนได้อีกด้วยซ้ำ แล้ว อาจจะมีผลที่ทำให้ ภาวะการดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยนั้น ขึ้นกลับมานะคะก็เป็นข่าวดีกับสมาชิกทุกท่าน อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะพบกันในฐานะของกรรมการ ใน การเป็นกรรมการของวาระที่ 46 เนี่ย สิ่งที่ภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของการเป็นคณะกรรมการ NPL ซึ่งสามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับสมาชิก ที่จะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วติดหนี้สินล้นพ้นตัว สามารถทำให้เขา มีเงินกลับไปใช้หนี้นอกระบบ แล้วก็ ทำให้ผู้ค้ำเนี่ยรอดได้ด้วยเพราะว่าการรวมหนี้เนี่ย จากผู้เขาเคยติดหนี้ เป็น10สัญญาผู้ค้ำอย่างต่ำก็คือ30คนและถ้า10สัญญาเนี่ยเป็น10 10คน การรวมหนี้จะทำให้เหลือผู้ค้ำเพียงแค่3คน เพราะฉะนั้นผู้ค้ำที่เหลือรอดหมด เมื่อเขาสามารถเอาเงินไปชำระหนี้นอกระบบได้เนี่ย กติกาของเราคือเขาต้องชำระเงินภายในเกษียณ ซึ่งการคำนวณของคลินิกแก้หนี้เนี่ย เมื่อเขาชำระเงินภายในเกษียณหมด ถือเสมือนว่าองค์กรก็รอดแล้วแนวทางเนี่ยรู้สึก เป็นแนวทางที่ช่วยเหลือสมาชิกมาได้เท่าที่ดูเนี่ยเป็นร้อยแล้วค่ะเพราะฉะนั้นรู้สึกภูมิใจกับการเป็น กรรมการที่สามารถช่วยให้กับสมาชิก เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นกับทีมพลังสหกรณ์เราได้เลยว่าเราจะยังคงช่วยเหลือสมาชิก ต่อไป สิ่งเหล่านี้จะมีผลต่อ ผู้ฝากเงินด้วยซ้ำผู้ที่ลงทุนกับเรา มันสะท้อนถึงตัวกำไรที่ออกมาเพราะในเมื่อเขาเป็นพร้อมที่จะเป็น NPL เนี่ย มันจะเกิดการตั้งสำรองหนี้ศูนย์ตั้งหนี้ศูนย์สำรองหนี้ศูนย์เพราะฉะนั้น เหล่านี้คือสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นทำให้เรามีกำไร เพิ่มพูนขึ้น นะคะอันนี้พูดในภาษาของไม่ใช่เรื่องของการบัญชีเพราะฉะนั้นกำไรสุทธิเราจะเพิ่มมากขึ้นละ นั่นคือสุดท้ายคือปันผลของผู้ที่ลงทุนกับเรา เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นพลังสหกรณ์ 1-7 ค่ะขอบคุณค่ะ